เด็กทุกคนต้องได้เรียนอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล ท่ามกลางความหวังของผู้ปกครองทุกคนทั้งในเมืองและชนบท ว่าการศึกษาจะทำให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดีขึ้น
3 บวกกับ 5 ได้เท่าไหร่ลูก
อยู่มันจะเรียนเท่าไหร่ก็ให้มันเรียนไปครับผม ผมจะทุ่มเทให้
เท่าที่ทำได้ก็ทุ่มเทให้ <laughs>
ครับผม
พ่อแม่อย่างเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงดูลูกอยู่แล้ว แต่ว่าโรงเรียนก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยหล่อหลอมให้ลูกเราเติบโตเป็นคนที่ดีมีคุณภาพ
ในฐานะของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ สมบัติที่จะให้ลูกได้ก็คือให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดี
โอกาสทางการศึกษาคือการสร้างโอกาสให้ชีวิต การศึกษาที่มีคุณภาพนำไปสู่ผลผลิตอันงอกงามสู่สังคม เมื่อปีพุทธศักราช 2546 มีการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยควบรวมหน่วยงานสำคัญระดับกรม3แห่ง ได้แก่ กรมวิชาการ กรมสามัญศึกษา คณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติหรือสปช.เข้าไว้ด้วยกัน ตั้งเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ให้มีพันธกิจสำคัญ พัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามารถที่ได้มาตรฐานการศึกษา และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพระดับสากล นักเรียนกว่า 7,500,000 คนในประเทศไทย อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หลักสูตรแกนกลางตรงนี้
ซึ่งเป็นขุมพลังสำคัญทั้งด้านการวางนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ และการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อจัดการศึกษาให้แก่เด็กไทย
ระบบจะเริ่มป้องกัน
ข้อมูลจากศูนย์เครือข่าย 35 จุดนะครับรอบกรุงเทพมหานครเพื่อจะได้รายงานสดออกมา
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาระดับชาติ เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่บริหารจัดการงานด้านการศึกษาสู่นักเรียน ทำงานร่วมกับโรงเรียน ครู ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา หน่วยงานและสำนักในส่วนกลาง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ดูแลครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วประเทศ
ให้คนมีความรู้สึกว่าการปฏิรูปการศึกษามันเกิดขึ้นจริงๆผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ต้องมา ขยับต้องมาทำอะไร
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เช่นเขตพื้นที่ต้องเกิดการประชุมที่ต้องเกิดการประชุมขึ้น
ทำงานภายใต้กรอบนโยบายของรัฐ
ระหว่างเขตพื้นที่ต้องมีการส่งตัวแทนมาคุยกัน
ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ว่า หลังจากที่กระทรวงศึกษาเขาสรุปมาให้ว่าเขตพื้นที่ควรทำอะไรมอบหมายมาแล้วว่าเขตพื้นที่ควรทำ
โดยทำงานในรูปแบบของ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เขตพื้นที่ก็ต้องมาประชุม
หรือ กพฐ.โดยมีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหัวเรือใหญ่ขับเคลื่อนการทำงานของหน่วยงาน นับตั้งแต่พ.ศ. 2546 เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ ครบหนึ่งทศวรรษที่สพฐ.ไม่เคยหยุดนิ่ง มุ่งนำนวัตกรรมทางการศึกษา มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมและทันสมัย ตอบสนองเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ คิด วิเคราะห์ และสร้างคุณลักษณะที่ดี เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเพื่อนำไปสู่เป้าหมาย ให้เด็กไทย เติบโต และพัฒนาอย่างมีศักยภาพและมีคุณภาพหนึ่งทศวรรษแห่งความมุ่งมั่น สพฐ.ยินดีเปิดกว้างอย่างรับผิดชอบ ต่อผลผลิต และผลกระทบที่เกิดขึ้น พร้อมรับความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์จากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างขุมพลังการมีส่วนร่วมจัดการศึกษา ขับเคลื่อน และพัฒนาคุณภาพเด็กไทย ให้เป็น ฐานพลังการศึกษาของปวงชน